สำหรับใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องเติมนี่เลยเข้าไปในร่างกายนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ผิวหมองผิวคล้ำนะคะ มีฝ้าเยอะ มีกระหนานะ มีจุดด่างดำนะคะ มีรอยแผลเป็นที่รักษายังไงก็ไม่หายสักที รอยสิวที่เป็นแล้วก็เป็นอีก เป็นแล้วก็เป็นอีก ไม่หายสักที ตัวนี้เลยทำให้ขาวขึ้นนะ เพราะว่าเป็นกูต้าพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ช่วยให้ผิวเราอะขาวขึ้นได้ถึง สาม ระดับนะ ฝ้ากระจุดด่างดำรอยแผลเป็นรอยสิวนะ จะหายเร็วมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันมีคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่ดูดซึมได้ดีที่สุดในโลกจากอาซาฮีนะคะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ ในนี้ยังมี เอส โอ ดี จากพีชนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยต้านแก่นั่นเอง ช่วยให้ผิวพรรณเราดูเด็กลง แล้วอวัยวะต่างๆในร่างกายที่สำคัญนะคะ มันจะเข้าไปขับสารพิษ แล้วก็ช่วยเราซ่อมแซมอวัยวะต่างๆ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยดูเด็กลงได้ ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะคะ หอมอร่อยมากๆ เป็นรสพีชค่ะ